สวัสดีครับ Rhino Go Play นะครับ ทริปนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ เราจะไปเที่ยวกับที่ทำงานนะครับ โดยจะไปเมืองเฉิงตูประเทศจีนนะครับ
ก็คือ
อ้าว
ก็
สวัสดีครับ
คือที่ไปเนี่ยที่เดินลงไปเนี่ยอันนี้คือตรง gate แล้วใช่ปะ
อ่า
ไม่ได้พาไปแล้วนะพานั่งรอหน้า gate
วันนี้พามาเล้าเล้าเป็ด อันนี้เด็กเล้าเป็ด นี่คือเอาก่อนเลยนะ
นี่แม่งเขาของมึนเมาก่อนเลยด้วยว่ะ มันเล่นของ
ไม่หลับแล้วเหรอวะ
โน้นอยู่ตรงโน้น
ไปมากินข้าวกันนะคะทุกคน
อ๋ออาหารจีนมันเป็นเสฉวนแอร์ไลน์มันไม่ใช่
มีหม่าล่า
ยืนเล่นโทรศัพท์อยู่เลย
อยู่เดี๋ยวอยู่
คือถ้าสะดุดแล้วความแล้วแม่งจะหามากอะ
ไม่ฮะไม่สะดุดหรอกใช่พี่หาผมมา
ไหวไหมฮะ
ยังยังไหวครับ
ได้ไงอย่างนี้
ออกเดินทางประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาเดินทาง สาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะถึงประเทศจีน โดยประเทศจีนจะเร็วกว่าไทย หนึ่ง ชั่วโมงครับ ถึงที่นู่นประมาณตีห้านะครับ
มันเย็นเกิน
ไม่ยังไม่เย็นเท่าไหร่เลยอ้น
ลมมันแรงไง
มึงหน้าช้าแล้วเหรอ
เหมือนโดนตบอะ
มึงตึงแล้วเหรอ
ตึงตึงแต่วันตึงไอ้หัวค่ำเลย
โดยครั้งนี้เราไปแบบ private tour นะครับ โดยการดูแลของบริษัท Sky V Travel นะครับ จะดูแลเราตลอดทั้งทริป
ปวดท้องครับ ปวดตั้งแต่สุวรรณภูมิครับ
ไหนนี่พี่มีถ่ายรูปหน่อยดิ
มีรถบัสมารับ สกายวีทราเวล อันนี้คู่ผัวเมีย
โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยวไอ้จูนได้ยินเหรอ
เมืองเฉิงตูครับนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับ เย็น ตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือ ถึงเมืองจีนแล้ว
เกือบไม่รอด
ถึง ถึงเฉชวนแล้ว
ไอ้สัตว์
นะครับนะ
ทั้งโดนตรวจโรคทั้งโดนกม
เฉิงตูเฉินฟู่นะครับนะมาถึงนี่ก็ต้องนีฮาว
เราไม่ต้องกินนะ แล้วออกซิเจนก็เตรียมมาให้เฉิงตูมันไม่สูง แต่ว่าพรุ่งนี้นะ เราจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ก็ออกซิเจนก็ใช้พรุ่งนี้เหมือนกัน ทุกคนเตรียมไป ถ้าไม่ได้ใช้เอามาคืนไม่คิดตายก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าทุกคนต้องมีอ่ะ
ข้าวสองไข่
สอง
ไอ้ใช่ไหม
กระเป๋าวันนี้วันนี้ดีไหมอ่ะ
ปีเหรอ
แจ็คแพนด้า
แจ็คแพนด้า
คราฟเบียร์ คอนเฟก น้ำผลไม้ มันโถ อันนี้ก็มันโถ อันนี้ซาลาเปา ข้าวโพด อันนั้นอะไรอ่ะโอ้ของโปรดพี่ตั้มเลย เป็นไงรสชาติ
นะครับผม
เส้นจืดแต่ว่า น้ำอร่อย
อันนี้
กินอะไรวะโชว์กินผักเหรอ
ต้องผัก
ถ้าเป็นเด็กเลยเหรอ ไอเตี้ยเป็นไงกินได้ไหม
นะ
กินได้ไหม
เนี่ย
ไม่เรากินไส้กรอกหรือไส้กรอกอร่อย
นี่โชว์โชว์กินไข่ดาว
ก็คือข้างในเป็นงานดำพี่รู้
ไส้กรอกปลอม
เนี่ยกูไม่เข้าใจว่าห้องน้ำจีนอ่ะมันจะทำเป็นประตูกระจกทำหาเลย อันนี้เป็นวิวเมืองโหนี่กำลังก่อสร้างโรงแรมเพิ่ม อันนี้
กาแฟพี่วิ
ได้เดี๋ยวพาไป พาเด็กมาซื้อกาแฟ
ปาซื้อที่ลูกเยอะเลยเยอะ
ไม่ของไอ้แมนมันเอสเปรสโซ่
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ใส่ไม่หวานนะ
เอาแล้วอันนี้เปิดปะ
ไม่เปิด
ยี่แก้วมันสวยว่าดิสนีย์เลยเนี่ย
เออว่ะ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเหรอ
เออ
โอ้โหไม่แพงกว่าสตาร์บัคเหรอ
ไอ้ไอ้แมนบอกมึงแดกนาทีเลย
ร้อน
ก็ร้อนไงกาแฟร้อนมันต้องร้อน
ได้หอมว่ะ
อ้าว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 
ร้อน
รองเท้า อันนี้ราคาตามป้าย
เสียง
แต่พรุ่งนี้อาจจะต้องใส่ขายาว
มีลองจอไหม
เบรกก่อน
ต้องลองดูก่อน
เบรกไว้ก่อน
ชงเองชงเอง
มันร้อนขนาดนั่งในรถเหงื่อยังท่วมเลย
คือคนนี้ เฮ้ยเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้
เฮ้ยมันเหมือนโรตีเลยว่ะพี่ตั้ม
เฮ้ยอันเนี้ยเรากินได้เลยที่พูดตรงเลย
เดินเดินมาดูตรงนั้นกัน อันนี้อะไร
นี่นี่นะ
นี่ซาลาเปาเหรออ๋อมีไส้กรอกข้าวโพด อันนี้ นี่เหมือนไส้กรอก
มีอะไรได้เลยพี่มีดู ไก่ไก่ล้วนเลยได้เลย
อ๋อมันมีแบบเป็นชีสด้วย
ไหนเด้
สตรีทฟู้ด ประมาณไหน โรตี
ไม่ใช่ มีมีไข่อะวีแต่หอมไหม ปังโกกรอบใส่ไข่มันมัน บอกไม่ถูกว่าเลย
ไอ้ล็อบบี้มันดูเวอร์ไปนะ
โรงแรมไม่ใหญ่นะมีป้านะโบราณ
ไม่คือที่
สี่สิบปี
ที่จีนมันชอบแต่งเวอร์แบบนะพี่ตั้ม คนไร้บ้าน อันนี้คือคนไร้บ้าน
ไม่รู้เหมือน
โหมันง่วงขนาดนั้นเลย
โอเคครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ ที่ถ่ายรูปนี้จะส่งให้น้องๆที่ออฟฟิศดู
ยังไม่ไปไหนเลยกินข้าวเที่ยงแล้ว พี่ตั้ม ยังไม่ได้เริ่มเที่ยวเลยกินข้าวเที่ยงแล้ว
โอเค
ซุปเปอร์เอ็กซ์
อันนี้ตะเกียบของตัวเองอันนี้
อันนี้อะไรพี่เนี่ย
เหล้า
อันนี้เบียร์เบียร์เบียร์
เบียร์ซูเปอร์เอ็กซ์
กินแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้กลางวันนะบัวไม่แนะนำกินนะเพราะว่าอยู่ที่รับสูงกินแอลกอฮอล์ไม่ได้นะแต่วันนี้โอเค อ๋อ
มันโถขาหมู
เข้ามาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียเสีย
ได้ว่ะพี่ตั้ม เราลองหมันโถขาหมูพี่ตั้มใส่ใส่ขาหมูตรงกลาง
ไม่ใช่ขาหมูเลย
พี่แจ็คมาพี่แจ็ค
อะไรอ่ะ อะไร ขาหมูไม่ใช่เหรอ
ฝั่งชั้น
ไม่หมูสามชั้น
เอาไอ้ใจมึงต้องแบกแบกมันโถออกแล้วใส่เข้าไปตรงกลาง เออแบกออกเออใส่เข้าไปตรงกลาง เนี่ยต้องให้สอนนะ ไหนลองชิมดิ เบอร์เกอร์ขาหมู
อืม
เป็นไง
หมาล่า
หมาล่า
หมาล่า ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์แพนด้า
นี่เลยแพนด้าตัวตัวนี้เลยตัวตัวแรกเลย
อันนี้แพนด้ายักษ์
แพนด้า
แพนด้ายักษ์
นี่
แอกใส่แว่นไหมวะ เฮ้ยถือว่าคนน้อยเนี่ย
เขาเข้ากันไปหมดแล้ว
ช่วยอะไรได้อะ
ขับเร็วไม่ไม่ให้ใส่เข็มขัดหรอก
ไอ้นี่ให้เวียนหัวเลยไง มันไม่หลบรถด้วยโอ้โห ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์
ใช่เฮ้ยฟ้าสวยว่ะฟ้ามันเป็นชัดๆเลยเห็นป่ะ
เจดีชเวดากองอย่าบอกว่ามีคนใส่ชุด
ตัวไหนแบตหมดเขาเอาไปเก็บไอ้ตัวไหนแบตเต็มเอามาใหม่
ไปสองครึ่งเรานัดเวลาสามโมงครึ่งกลับมาที่นี่
หนึ่งชั่วโมง
ไปจุดเนินจุดอย่างนี้นะคะ
ก็คือตรงนี้ให้ชั่วโมงหนึ่งเดินชมด้านล่างนะครับ
มีแพนด้า
พี่วีแล้วนี้พี่วีลงคลิปวันไหนอะ นั่นตอนเย็น
ก็คลิปก็คลิปไปศรีลังกายังไม่ได้ทำเลยอ่ะสี่วัน
หนูรอดูสองตัว
มีแพนด้า
น่ารักดีว่ะ
เนี่ยใครตามหมีแพนด้าเนี่ยตามแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าแย่งกัน
จะตายกันแล้ว
เรามาดูคนหรือเรามาดู
มาดูคน <laughs> เรียกว่าตรงนี้คือไฮไลท์เลยคนเพียบ
ไอ้มีสามตัวมีสาม
สามตัวอย่างนี้ก็ยังไม่ยังไม่แก่มากนะ เพราะจริงๆตัวมันใหญ่มากนะถ้าเต็มวัยอ่ะ โอ้โหนี่
โอ้นี่คุณแม่เลยเนี่ย
นี่โชว์แบบ
นึกว่าไอ้จอย
อันนี้โชว์เดี่ยวเลยอะฮัลโหล
เงา
กิ้งลงมาหน่อย
แล้วกิ้งลงมา
หัวหน้าหัวหน้า
กิ้งลงมาโชว์หน่อย
เข้าหลบอีกแล้ว
อ้าว
เข้าไปหลบอีกแล้ว
วันนี้
ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะโชว์ไต่ราวไม้
สิบปีไอ้สองสิบสอง
อันนี้ตัวเมีย
เออ
อยากเห็นมันปีนขึ้นไปแบบที่ยอด
สองพันสิบสามกี่ปีแล้ววะ
สิบสองปีค่ะ
สิบสองขวบ
สิบสอง
อยากเห็นมันปีนขึ้นไปยอดยอดเลยนะไม้ดูเด็
เดี๋ยวมันจะม้วนหน้าให้มึงดูเดี๋ยวมันจะม้วนหน้าให้มึงดู
เธอโผล่มาจากไหนเดินมาดิ
โชว์ไต่ไม้อยู่
ฟูลู
ไต่มามาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 ฟูลู
เธอโผล่มาจากไหน
ฟูลู
ล่วงล่วงให้ดูหน่อย
ตีลังกา กระโดด
มันมองไว้
กระโดด
เอ้ยมันเล่นมันเล่นกล้อง
เออมันมองไว้ใครมองกูวะ
กระโดด
จุดขายของที่ระลึกครับ อันนี้ อันนี้แพนด้าลูกควาย แพนด้าแดง แพนด้าเสือ แพนด้าลิง พี่ตั้ม พี่ตั้ม แพนด้าควาย
แก้มันเป็นยาแก้ถ้าเราเป็น
เค้กแพนด้า เฮ้ยมีนี่ไอ้เตี้ยมีซูชิแพนด้าด้วย ซูชิแพนด้า
แล้วนี่อะไรแพนด้า
นี่ไอ้หลัดมีต้นไผ่ด้วย เอา เอาเข้ามาดิ ไอติมอะไรนะไอติม mango เหรอ
เรียกคือมาตอบเลย
ใครอ่ะ
นี่ไงตัวที่เราดู
สรุปไอ้คนถือป้ายเขาตามมึงอ่ะ
ตามไม่ใช่
ตามมึงเดินตามมึงมา
เอาลองกิน กินมะม่วงไหมมะม่วงอะไรอกล่อง
ให้ทำก่อนให้ถ้าได้กินหน่อยดิแล้วก็ถ่ายรูป
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรไม่อร่อย
โคตรไม่อร่อย อันนี้ชาอะไร
อันนี้ชาจัสมิน
แล้วแล้วใส่ไข่มุกไหม
ไม่เอาใส่ไข่มุกแม่งเพิ่มต้องสิบเหรียญสิบหยวน
รสชาติเป็นไงจัสมินคือเรือกุหลาบเหรอ
สิบหยวนก็แค่
มะลิ
อ๋อมะลิ
ห้าสิบบาท
สู้สู้โนบิชาได้ไหม
เฮ้ยอร่อยลองชิม
ไอเสือนี่คือน้ำเปล่า
นี่ไม่กินชา
อร่อยอร่อย
จะล่วงไหมจะมีช็อตล่วงไหม
你没看到吗？
จุดศูนย์อาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูแพนด้าแดง
อันนี้คือทำ vlog เหรอคะ
ใช่ไปงั้นแหละ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ outing ครั้งแรกของพวกหนูค่ะ
ทางขึ้นไปดูแพนด้าแดง
พี่วีแล้วจะได้เจอไหมถ้าไม่ขึ้นไปไม่ได้เจอนะ
เจอ
มันรอ มันรอมึงโดยเฉพาะเลยเนี่ย
ไม่นี่โทรสั่งให้เขาทาสีไว้แล้ว ตรงนี้มีเพียบเลยไปเสียเวลาอยู่ตรงนู้นตั้งนาน
แต่นั้นตัวใหญ่อุ้ยดูหางมันสวยป่ะ
ห้าตัวอ๋อสี่ตัว
ไม่แต่มันน่ารัก
หางสวยป่ะ
ไปใกล้ๆกัน
ซูมไง
ของที่ระลึก
ไหนว่าที่มันเปลี่ยนหน้าได้
เดี๋ยวดูให้ ย่านใจกลางเมืองเฉินโต จินฟู
ขนาดนั่งแค่ชั่วโมงเดียว
โอ้ย
มันเมื่อยเลยเนี่ย
นี่อะไรปลาเหรอ
นี่นั่งเลยกันครับ
เอาเลยครับผม
เป็นไงมาล่า
เผ็ดดึง
เย็นชา
ใหญ่จริงอ่ะ
Global Center ห้างใหญ่ที่สุดในตะวันออกเฉียงใต้
ได้ได้ได้ ห้างก็เป็นห้างเหมือนกัน
อ๋อครับ
ตรงนี้ ระวังรถ
มันอันนี้มันมีชื่อไหม
ก็มันเป็น
เอ็ก เค พี ตรงตัวเลยเหรอครับ
ใช่ห้าง เอ็น เค พี ครับ
ตึกไม้ไผ่
มีประวัติเขียนอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เป็น น้ำพุ เป็นละอองนะ
เออแต่มันมันมันคือที่เขาถ่ายสวยๆอีกตึกนึงใช่ปะ
เขาไปถ่ายข้างในเลย
ไม่มันต้องรอเปลี่ยนสี
ใช่ไหมมันจะมีเปลี่ยนสีใช่ไหม
ใช่ อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นสีเขียวสีน้ำเงินอ่ะสีมันจะสวยกว่า
ได้ไหมได้ไหม
ก็ได้แต่ว่ามันติดป้ายว่ะ
หรือไม่ก็กลางถนน
ตึกแปด อันมันชื่ออะไรพี่อะตึกเนี้ยมีไหม
มันเป็นมันเป็นตึกออฟฟิศอ่ะข้างล่างเป็นธนาคารนะครับ
อันนั้นคืออะไรอ่ะขนมเบื้องเหรอ
โอ้ยเหมือนไอตัวใน
มีแพนด้า
สวนสัตว์เลย
บอกถ่ายโอก็ได้แค่
เขาก็งง
อ๋อนี่ซาลาเปาโอ่ง
นี่แค่ซื้อหน่อยจะซื้อกี่กี่บาท
ฮามัส
เดี๋ยวกัน
พี่อะไรอ่ะ
ซื้อเลยกินได้ซื้อเลย
五块钱一个，
แต่ว่า
哎，五块钱一个。
อันใหญ่เล็ก
แต่อันนี้พอแล้วมันอิ่มแล้ว
อันเล็ก
เนี่ยเอาอันนี้
一个五块钱一个。
ก็เอานี้เลย
อันน้อยอันน้อยไม่อันนี้นานแล้วอันนี้นานแล้ว
เดี๋ยวเขาอบให้เขาอบให้
หายังไง
หาอยู่
你们哪地方的？
มีเงินสดอ่ะ
มี
มี
泰国泰国
泰国
泰国
啊，语言不通。
กี่บาทบ้างเว้ย
对。
อ้วน
找五块钱，要几个？
อันไหนอะ
ไหนอันไหน
มันอันเท่าไหร่พี่
How much？
五块钱一个。
五，
这就是这买两个，
四块，七块，
五块钱这样的。
อ๋อเดี๋ยวก็ทอน
เดี๋ยวก็ทอนหนูเขารู้นะเขาเป็น
这样的，
หยิบแบงค์สิบทอนแบงค์สิบ
这样的。
อ๋อห้า
ห้าหยวน
เอาละห้าหยวน
เอาเอาอีกอันใช่ไหมล่ะเอ้ย
เอาสองอัน来，先吃一个。
พร้อมกัน
มึงอะไร
啊，就在这里。
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทำสดๆเนี่ย
เดี๋ยวพี่วุฒิหิวแน่เลยเนี่ย
อยากลองพี่
ผมพี่ตั้มผมว่าเหมือนที่เรากินเมื่อเช้าแน่เลย
ร้อนๆใช่ไหม
เอ้ยกูว่าโรตีจีนนะ
เนี่ยตั้งแต่เมื่อพันปีที่แล้วนะกระทะเนี่ย
นี่ฮะเป็นนี่ฮะ
อย่าไปยุ่งของเขาดิ ตีมือแตกเลยสแกนได้เลย
โรตีจีน
ยืมไม่ได้พูด ไปทดน้องปัง
เขาแปะไว้
ไอเตาไง
เขาแปะไว้
เตาแถบแถบซินเจีย
เฮ้ย
เทสเทสเทส
ไปเร็วไงรสชาติเป็นไง
เหมือนหมูแดง
กินได้ได้
มันไม่ใช่อ่ะเอออร่อย อร่อยอยู่อร่อยอยู่
เนี่ย
อ๋อ มันเหมือนไอ้ซาลาเปาหมูแดงอ่ะ
คล้ายๆเมื่อเช้าอ่ะ ยอมแล้ว
เหมือนเมื่อเช้า แต่ร้านนั้นน่ะหลังคาไฟไหม้อยู่
หมาล่าในชัวร์เลยเนี่ย เลือกดิ เอาเนื้ออ๋อนี่ไงมีเนื้อสักที
อ๋อ มันมี มันมีตามราคาสิบสอง สิบห้า อันนี้ห้า เนี่ย ตามราคา
เออเอาอะไร
เอาน้ำซุป
มันมีน้อยป่ะ
โอ้โหมันหยิบขนาดนี้หนี
เออหนีมันโดนมันทุบแน่
ใช่เขาถามมาให้แล้ว
เดี๋ยวไปซื้อ
สอง เอาไว้ไทยก่อน โอเค
ให้ชิมหมาล่าเสือกแดกเนื้อกันแล้ว เป็นไงเนื้อ
เฮ้ยพริกหม่าล่าว่ะ
ก็ใช่ไงพริกหมาล่า
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดแต่มันกินหม่าล่า
ไอ้ เนี่ยลองกินเลยเป็นไง
วันแรกก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ปี้เผิงโกนะครับ มาดูกันว่าจะสวยแค่ไหนครับ